สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนเนาะพ่อก็ส่งน้องแทนนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็พากันกินสมพี่น้องมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยกินกับน้องไผ่
หมูแม่น เสี่ยว
เสี่ยว
เสี่ยวบ่
เสี่ยว ก็เราบ่ว่าสิให้นอนนำ
หาเล่นยับไปทางนะยับไปนั่งทางอาต้นนะ
บ่ลงบ่ลง
ยับ เอายับไป สิหันเสือกล้องอีเลย ยับไปยับไป
โอ้โห
เอ้ามันคือบ่มีใน
หันมาเลยนะย่านปีละกล้องนะบ่
มันบ่ได้มีในเลย
มันสิเป็นปะ
นี่น่ะมันบ่ได้มีในเลยตัวนี้
เสือดำนี่ก็ยอันหันหนามา
เด็ดอีกนะ
แกกิน
มึงมัดดิ
มาพี่น้องมากินสมกับน้องสะใภ้พี่น้องเอ้ย
หมดซอสได้
มาพี่น้องแซ่บแท้พี่น้องเลย กินกับน้องไผ่ มันก็แซ่บบ่เท่านั้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
พอครับ
เอาแบบนี้
แม่น้องแทนขอไปตากล้องก่อนแป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ไม่บอกก็มาถิ่มไว้ ทรายมันนะ ซื้อลงมานั่นเติมหมดแรง
แต่บอลแบบ
บ่เสร็จเด้ กินกับสิหนังมึง
ฟาดหอดขนาด
มันละว่าไอ้ห่อนกันอยู่
ฮะ
ลืมไปมันละว่าห่อน
มันนะว่าไม่หอดเด้อ
อันอยู่ที่นี่นะหนาวก็หนาวอลีรอฮ้อนก็ฮ้อนอลีรอได้อยู่อันนี้นะ
บอก
หนาวนะก็หนาวอลีรอได้ หนาวนะ
เป็นไง
บ่อาบน้ำ
ทนแล้ว
ส่วนว่าอะไร
มันไปให้แต่เตียงตู้เลย ตัวน่ะ
อย่าง
ไม่เช้า
พูดเหรอ
อีหยังก็
ลืมแล้ว เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง
มึงคืนนี้เมื่อวานยังก็อีกคน กูบอกว่าบ่ให้บอกกูนะ
เอาอย่าไปอีกนะ
เออมันแล้ว
คอยชิเงินคอยชิเงิน
ตัวมึงอัน
หนูจะไปไหน
มึง
หนูค่อยมีนะ
จะน้อยค่อยสิโล
ฮอตตัวมึงว่ามาเว้นไง
จะน้อยค่อยสิไป กอยผักข้าว
ตัวมึงห่วงไว้ทำทางเลย
เนาะพี่น้อง
เออ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อกินสมน้ำกันพี่น้องเอ้ย กินสมตอนเที่ยงๆพี่น้องเอ้ย อากาศก็ฮ้อนฮ้อนลมก็ฮ้อนบ่มี เอามาเท่านี้
ในคลองเนี่ยเห็นไหม
จับไปเฮ็ดหยัง
ผู้คอยหาห้องลง
อืม แหลมขึ้นไปคือเนาะก่อนระวังวงเว้นนี่มันก็ห้องนั่นแหละ สวยเนาะ
ยัง
ต้องถามหาเด้อพี่น้องบ่มีผู้ใดอยู่จักคนมีแต่
กินแล้ว
แม่น้องแทนกับน้องแทนอยู่เพราะว่าถ้าแม่เพิ่นขึ้นเฮือนย่าเฮือนเทิงพี่น้องเอ้ย พ่อน้องแทนก็จักไปทางใดพี่น้องเอ้ย ออกมาแต่ยามกลับออกมาแต่ซอยอัน งานเขาผัดมาก็จักไปทางใดพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าไปใส่กับหนูก็ยังบ่เห็นจักเพิ่นไปทางใดต่อ
เอามา
หยัง
เอามากินไหม
เดี๋ยวนะ
คือน้ำแข็งที่ปัญญา
เอามาเนี่ยนะเออแซดบอดไอ้แยมจี้มายอมา
ทำแยมแดงซี
โอ้ย
มันยังแปลงหมดเลย
เข็นเอาด้วยกูกระจายออกก่อน
สมบทต่อ ไปซื้ออาหารอะไร
เดี๋ยว
อยู่เถอะ ไปกินน้ำตาล
หวยลายนะ ตื่นเลยได้เพิ่นเลย กินนมนอน สมพี่น้องเอ้ย
ไม่อาบน้ำโอ้ยโอ้ย
ฮะ
กลัวอาบอยู่แบบนะคะยังอาจจะสิอาบเลย เอาไม่อาบ ผู้บ่าวบ่อาบน้ำ
ขับไปบอก
เป้าหยัง
ผู้บ่าวบ่อาบน้ำ
โอ้ยอึดคนให้นอนทำได้บ่อาบน้ำ
โดยก็
เอาไม่ใช่ คำ
อู้ คนเราก็
อาบนะ
อ่ะ
อาบยังไงเถื่อจะเปลืองน้ำ
โอ้
อาบให้ยังแพ้
เอาผัดจะได้
สิปากยัง
ใช่บ่เหลือนะพี่น้องเลย เดือนหนึ่งนะจ่ายอยู่30 บาทพี่น้องเอ้ยค่าไฟเพียง
บ่ฮอด
เพิ่บ่เหาะจ้ะ
ขายเท่า
25 บาท
25 บาท
30 บาทมันก็10,000
เห็นนะว่าหมอบอกมันเป็นนะเปิด
หมอ
ต่อมาช่วงต่อ
ดึงมาแต่ลัก
โอ้
เออ
ไปซื้อน้ำแข็งมาไหม
ไม่อยาก กินอะไรอีกกินอิ่มนะบางที
แต่เขาก็กินเทื่อเดียวแต่ว่า
ฮะ
แต่เขาก็กินเทื่อเดียวแต่ว่า
เอาก็กิน3 ปีต่อเถื่อ
เมื่อวานนี้ผัดหิวเบียร์
งานคำ
งานทำแค่กินเบียร์เลย
อย่าจมนะโอ้ย อย่าปาก เมื่อไรเงินนะฮะ ใบเช้า
เศร้าไหม
ใบเช้าพัดใบใบชายจ้ะ
อะไร
เงียนตัว
เลยอยู่ 2,000มาเยอะแล้ว
ไปเปิดมึงมาชื่อยังเพิ่งกัน
ไปร้าน
ไปเห็น
ให้มันตื่นแล้ว
ตื่นมามันก็งอแงมันนอนบ่อิ่ม
อย่าอีจืดเอา
ปลุกไอ้ร้านให้ร้านนอนอิ่มๆ
ตื่นมามันจะมีให้
เรื่องขึ้นมา
อากาศก็ร้อนพี่น้องเอ้ยพากันไล่ขาไปซื้อน้ำแข็ง
จนไม่ได้ไปจ้าคน
เนาะบ่มีผู้ไปพี่น้องเอ้ย
ไปให้ค่ะป่ะ
ไปลุก ไม่เห็นอะไร
เอออ่ะ
รถอีจืดพวกน้ำมันมาจากหลาย
เออไว้จ้ะ
ขี่ว่า
นี่ถานี่ถารถทำไอเทียมนี่
ผ้าเลยไหม
จะว่าแม่
นั่นแหละ
แม่น
ถามข่อยนี่
รถเอ็ม
มันมาปุ๊บเอามือน่ะลุกไป ล่มหัวผาดพื้น
เดี๋ยว
โอ้หนุ่มของข้าสั่น
พูดเกิด
ซื้อต่อมาจ้ะ
คือต่อได้ไหม
ทงเลย เงินเลยทงเลย
มีเรื่องไก่ยาซื้อ
ใน 10,000
เท่าไหร่ก็
ลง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 
ลงใช้
ลงอ่ะ
ลงใช้
โอ้
ลงลงไป
โอ้ตะหัว
ล้านสิบเองอย่ามาเอออยู่กูมันเนี่ย
แก้มมันนะ ตะบุอยู่
ลงลงอย่าไปเสียแพง
ชื่อใช้
ไม่ตะคุ้งงัดน้าอยู่กู เสียใหม่
พอไปติดไกลๆมันเถอะต้น
ยังมือจากแล้วคือมันก็คิดได้อย่างเงี้ยกู
ไปบอกอีใส่ไปนะ
คือว่าได้หมูกูกับเบอร์ส่วน
ส้มสมพี่น้องเอ้ย
คนมีครอบมีครัวก็บ่อยากให้ไปนำปานใดแหล้วเนาะ
พี่น้อง
มันคือแข็งแท้ นะ มันคือแข็ง เดี๋ยวจะไปตำมันน้ำมันดีเป็นเกิด
เบิดบกกี่หน่วยดอกพี่น้องเอ้ยกินกับน้องไผ่ น้องแทนน่ะรับพี่น้องเอ้ย น้องแทนน่ะรับ กันแนวบ่ทันได้รับ หึงปานใดดอกบ่ฮ้องก็นอนมา9 โมงนี่พี่น้องเอ้ย9 โมงกว่าๆสิฮอด10 โมงนี่แหละประมาณนี่แหละ ฮ้อนพี่น้องเอ้ยอากาศบ้านเฮานะ เบิดหนาวมาเลยก็ หนาวก็หนาวเลียรอฮ้อนก็ฮ้อนอันเลียรอพี่น้องเอ้ย ในได้ก็ล่าเนาะพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแทนเนาะ สบายดีบ๊ายบาย